กระผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยท่านประธานครับโดยหลักการเหตุผลวัตถุประสงค์ของกองทุนนั้นถือว่าเป็นหลักการที่ดีครับยิ่งถ้าเราไปดูความสำคัญของปัญหา สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านไปนั้นเราได้เห็นครับว่าถ้าทำได้ตามวัตถุประสงค์กองทุนสงเคราะห์เกษตรกรนั้นจะเป็นตัวช่วยที่จะนำพาพี่น้องเกษตรกรออกจากความยากจนแต่ว่าเราไม่สามารถจะดูเพียงแค่หลักการเหตุผลและวัตถุประสงค์เท่านั้นครับเพราะถ้าดูแค่นั้นเหมือนกับการที่เราไปอ่านหนังสือชี้ชวนแล้วเป็นหนังสือชี้ชวนที่ดีแต่ทำงานจริงผลการปฏิบัติการนั้นอาจจะไม่ตรงปกก็เป็นได้ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตตั้งข้อสังเกตในชื่อกองทุนนะครับกองทุนชื่อว่ากองทุนสงเคราะห์เกษตรกรถ้าเราไปตีความหรือแปลความหมายของคำว่าสงเคราะห์เนี่ยน่าจะหมายถึงการให้โดยไม่มีเงื่อนไขให้โดยไม่หวังผลตอบแทนหรือเป็นการให้ที่ผู้รับแทบจะไม่มีสิทธิ์ได้รับแต่ก็ได้รับด้วยแต่ในความเป็นจริงกองทุนดังกล่าวนั้นไม่ได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแบบชนิดที่เรียกว่าทุกคนสามารถเข้าถึงได้โดยง่ายกองทุนมีเงื่อนไขครับและก็มีอุปสรรคพอสมควรที่จะทำให้เกษตรกรไม่สามารถเข้าถึงกองทุนนี้ได้ดังนั้นผมขออนุญาตตั้งข้อสังเกตนะครับว่าถ้าเราตั้งกองทุนสงเคราะห์พี่น้องเกษตรกรขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือจริงนั้นเราต้องไปรู้จักพี่น้องเกษตรกรก่อนนะครับว่าถ้าเขาไม่เข้าร่วมโครงการนี้กองทุนนี้ปกติเขาจะลงทุนจะเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูจะปลูกผักปลูกพืชเขากู้อะไรครับก็พบว่าจำนวนมากของพี่น้องเกษตรกรนั้นกู้ธกสถ้าธกสเต็มวงเงินแล้วครับก็ไปรอลูกฟรีคลิกคือมาตรการเงินช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาจากภาครัฐซึ่งมีเป็นฤดูกาลดังนั้นข้อจำกัดของพี่น้องเกษตรกรที่เข้าถึงกองทุนนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากพอมีกองทุนนี้ขึ้นมาครับพี่น้องเกษตรกรก็มีความสุขและก็คาดหวังว่าโอ้นี่คือแสงสว่างจากปลายอุโมงค์ที่สว่างวาบขึ้นแท้จริงแล้วมันอาจจะเป็นเพียงแค่ไฟจากหน้ารถที่วิ่งสวนทางมาไม่ได้เป็นแสงสว่างที่เป็นความมั่นคงยั่งยืนแต่อย่างใดดังนั้นผมมีข้อสังเกตที่จะแนบไปพร้อมความห่วงใยสักห้าประการครับท่านประธานครับประการที่หนึ่งชื่อกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรแต่ทำจริงเนี่ยนะครับเหมือนจะสงเคราะห์เฉพาะส่วนราชการหรือองค์กรภาคเกษตรกรรมขนาดใหญ่เช่นอตกมีบางองค์กรเนี่ยผมไม่ต้องลงไปลึกถึงขั้นระบุชื่อองค์กรนะครับครับเป็นองค์กรภาคการเกษตรขนาดใหญ่ครับเข้าถึงการกู้ครับกู้เงินไป สามร้อย สี่ร้อย ล้านบาทแล้วกู้นานมากก็ไม่สามารถใช้คืนได้ครับจะใช้คำว่าแฮร์คัตจะใช้คำว่าปรับโครงสร้างหนี้ก็ว่ากันไปแต่ตั้งคำถามว่าถ้าเงิน สามร้อย สี่ร้อย ล้านบาทนั้นมันไม่กระจุกตัวอยู่เฉพาะองค์กรภาคการเกษตรขนาดใหญ่หรือส่วนราชการขนาดใหญ่มันกระจายไปยังพี่น้องเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรจะเข้าถึงแหล่งทุนและป่านนี้พี่น้องเกษตรกรของไทยจะสามารถลืมตาอ้าปากได้มากขนาดไหนอย่างไรดังนั้นตั้งข้อสังเกตนะครับว่าแทนที่ท่านจะกระจุกเงิน สามร้อย สี่ร้อย ไปไว้กับองค์กรทางการเกษตรขนาดใหญ่ท่านควรจะกระจายไปยังเกษตรกรรายย่อยหรือองค์กรภาคการเกษตรขนาดเล็กลงไป